วันนี้ทำผัดเผ็ดหมูนะครับ เครื่องแกงทำเอง ไปซื้อที่ตลาดมานะครับเมื่อกี้ หน้าตา
Wow.
ดูน่ากินไหมครับ นะครับ จะซื้อกระดูกหมูไม่มีนะครับ หมดแล้ว ได้หมูเนื้อแดงมาก็ใช้ได้ ใส่ใบยี่หร่านิดหน่อย นะครับ เนื้อหมูนุ่มๆนะครับ น่าจะเป็นเนื้อสันคอ นะครับ ใช้ใบยี่หร่าตำเข้าไปในเครื่องแกงนะครับ เห็นสีเขียวๆไหมครับ มันจะรู้สึก หอม น่ารับประทานนะครับ คนได้ที่แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ซื้อปลาตัวเล็กมาทอดนะครับ คนใต้ก็เรียกปลาจิงจั้ง ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไรนะครับ ปลานี้กินได้ทั้งกระดูก มากินข้าวกันครับ เป็นไงครับ หน้าตาดูน่ากินไหมครับ
Wow.
รับรองว่า ผัดเผ็ด หมู ใบยี่หร่านะครับ ของผมอร่อย มากินกับปลากรอบๆปลาจิงจั้งนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะ